สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับก็มานำเสนอที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ดินแปลงนี้ครับอยู่ด้านหน้าของผมเลยนะครับแปลงนี้ครับ จำนวนหนึ่งไร่นะครับด้านหลังเราจะเห็นวิวเขาด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าน้ำประปาติดกับที่ดินเลยนะครับ ก็ แบ่งเป็นล็อกละหนึ่งไร่นะครับมีจำนวนสามแปลงนะครับนี่ครับที่ถมไว้แล้วนะฮะเป็นดินลูกรังถมสวยเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับห่างจากถนนใหญ่สี่เลนเนี่ยสุวรรณสอนนะครับหมายเลขสามสิบสามเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ห่างจากถนนลาดยางเส้นรองเนี่ยที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างเพียงประมาณสักสามร้อยถึงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับสภาพที่ดินตอนนี้นะครับก็จะเป็นที่ดินสวนนะครับ ที่ดินสวนเหมาะกับทำสวนนะครับเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับแล้วก็ มีต้นยางนาเนี่ยเป็นไม้ป่านะครับก็ขึ้น ประมาณ สองสาม ต้นนะครับที่ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ด้านหน้าถนนเนี่ย เป็นถนนดินนะครับเป็นถนนดินกว้าง กว้างถึงเจ็ดเมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สภาพแวดล้อมของที่ดินนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพื่อนบ้านเห็นจะเห็นเป็นรั้วอยู่นะครับ แล้วก็ทางเข้าที่เนี่ย ประมาณสักร้อยเมตรเนี่ยก็จะถึงคอนกรีตอยู่ตรงนู้นนะครับคอนกรีตนะครับออกจากคอนกรีตไปเพียงแค่สองร้อยเมตร จะเป็นถนนลาดยางและเป็นที่ทำการอบต.นาแขมนะครับ เลี้ยวขวาออกไปนะครับก็จะเป็น นิคมเครือสหพัฒน์ของ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมในที่ดินนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้าง มากเลยทีเดียวนะครับก็จากเสาแดงตรงนี้นะครับ นู่นฮะอีกเสาหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณสัก สามสิบกว่าเมตรนะครับสามสิบกว่าเมตร นี่ครับสภาพที่ดิน ก็จะมีต้นยางนานะครับ นี่ฮะ ธรรมชาติเดิมๆเลยแถวนี้ ดินที่นี่ดีมากครับเหมาะกับจะทำสวนปลูกทุเรียนผลไม้ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ ทางเจ้าของที่เนี่ย เขาขุดบ่อทำเป็นสไตล์ โคกหนองนานะครับ นี่ครับให้กับด้านหลังที่ นี่ครับบ่อสวยเลยทีเดียวนะครับ เหมาะจะเลี้ยงปลาทำเป็น อ่า ทำเป็นโคกหนองนานะครับเลี้ยงปลา หรือจะทำเป็นบ่อเล่นน้ำก็ได้นะครับปรับน้ำให้สวยๆกว่านี้นะครับ ช่วงนี้ครับจะเป็นหน้าแล้งนะครับก็ น้ำก็ยังไม่มีนะครับน้ำอาจจะน้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฝนนี้ก็จะมีน้ำ ให้ได้ชมเต็มบ่อสวยๆนะครับ นี่ครับสภาพแวดล้อม ของที่ดินนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นถนนสาธารณะสองด้านนะครับ ด้านหน้าก็เป็นถนนด้านหลังนี้ก็เป็นถนนเหมือนกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นรั้ว ของเพื่อนบ้านนะครับที่เขาปลูกผัก ทำสวน นะครับอยู่ด้านข้างเคียงด้านหลังนะครับ นี่ครับเสาหลักเขต นี่ครับ ที่ดินก็แบ่งเป็นจำนวนแปลงละหนึ่งไร่นะครับมีจำนวนสามแปลงนะครับ นี่ครับทำการตกแต่ง ถม และขุดบ่อน้ำไว้ ในที่ดินนะครับบ่อก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับบ่อนี่ก็ประมาณ สักประมาณสิบ สิบเมตรนะครับ สิบเมตรคูณเจ็ดเมตรอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ดินสวยมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ดินที่ถมเนี่ยคือเขาเอาดินจากที่ขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อขึ้นมาถมนะครับก็ ดูสภาพดินนะครับ ดินดีมากนะครับลูกรังปนดินร่วนนะครับ ปลูกทุเรียนเนี่ยทุเรียนชอบมากเลยนะครับดินแบบนี้ นี่ครับ สภาพที่ดิน ก็อยู่ ห่างจากสี่แยกใหญ่ของกบินทร์บุรีนะครับประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลนะครับก็จะมีห้างแมคโครโลตัส อ่าเมกะโฮม แล้วก็ จะเป็นศูนย์ราชการบขสนะครับโรงพยาบาลกบินทร์บุรีนะครับ ก็ประมาณสักสิบกิโลเท่านั้นเองสถานีตำรวจนะครับ ส่วนตลาดสดเนี่ย ออกไปเพียงแค่สี่กิโลเท่านั้นเองครับ สามถึงสี่ กิโล ออกไปถนนใหญ่สี่เลนเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอ่าตลาดสดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองหน้ากว้างก็กว้างมากเลยทีเดียวนะครับสามสิบห้าเมตรนะครับ คร่าวๆนะครับ ที่ก็จะถมสูงกว่าถนนแล้วนะครับ นี่ครับถมสูงกว่าถนน ทำการไถปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นวิวเขาทุกแปลงนะครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับ เขาเรียกเขาเขาอ่างศิลานะครับ ก็เป็นเขาขนาดเล็กๆนะครับ นี่ครับ คุณผู้ชมจะซื้อเก็บเป็นมรดกให้ลูกนะครับ หรือจะซื้อไว้มาทำบ้านสวน อากาศที่นี่ดีมากครับ ห่างจากเขาใหญ่เนี่ย เขตอุทยานเขาใหญ่เนี่ยประมาณสักสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตก แก่งหินเพลิง ก็ประมาณสิบกิโลนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็ขุดบ่อสไตล์สี่เหลี่ยมนะครับ สไตล์สี่เหลี่ยม สองสามระดับ นี่ครับ ถ้ามีน้ำก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เพิ่งจะขุดนะครับ น้ำเพิ่งจะออกมานะครับ นี่ครับ ก็เช่นเดิมครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ สองด้าน ด้านหน้าหนึ่งด้าน ด้านหลังสองด้านนี่ครับ ขอบเขตของที่ดิน มีการรังวัด ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จนะครับ ก็โอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ครับ บ่อก็ ขุดแนวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยอันตรายนะครับ คือไม่ชันมากนะครับ ขุดและสามารถขึ้นมาได้ นี่ครับ ฝนก็เพิ่งตกลงมานะครับ มีเสียงอึ่งเสียงเขียดนะครับ สภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่หาที่ แปลงย่อมๆนะครับ หนึ่งไร่นะครับ ปลูกบ้านสวนทำอยู่อาศัย หนีจาก โรคภัยนะครับ ก็แนะนำนะครับ หรือจะเก็บเป็นมรดกให้ลูกเนี่ย ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าแถวนี้ก็เป็นโซนใกล้ตลาดใกล้เมืองนะครับ เขตเทศบาลเนี่ยของอำเภอกบินเนี่ย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ ห่างประมาณสักห้ากิโลเท่านั้นเอง ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ นี้ก็จะเป็นแปลงที่สามเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ขอบเขต คือเขาถม ถมเสมอกันเลยนะครับ นี่ครับ แปลงที่สามเนี่ย อันนี้บ่อจะเป็นสไตล์ อุ้ย ออกแนวเลขแปดนะครับ ออกแนวเลขแปด นี่ครับ ออกแนวเลขแปด นี่ครับ ก็ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ที่ปลูกบ้านทำสวนขนาดย่อมย่อมหนึ่งไร่นะครับ ก็แนะนำ นะครับ บ่อน้ำก็มีให้แล้วหนึ่งบ่อนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ เหมาะกับทำสวนเลี้ยงปลาไว้ใช้น้ำนะครับ หรือจะไว้เล่นน้ำก็เหมาะนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ยังน้ำแห้งอยู่นะครับ ก็เพราะว่าเพิ่งจะขุดออกมานะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีน้ำไว้ให้ใช้นะครับ แถวนี้ ตำบลนาแขมอำเภอกบินนะครับ ไม่แห้งแล้งนะครับ แถวนี้ไม่แล้งครับ ฝนดีน้ำดีไม่ต้องกลัวเรื่องแล้งเลยนะครับ นี่ครับ ดินสวยมากครับ ก็เป็นลูกรังปนล้วนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเนี่ย ถมให้สูงกว่าถนนแล้วนะครับ ด้านหน้าจะถมให้สูงกว่าถนนแล้ว แปลงที่สามเนี่ยก็หน้ากว้างประมาณสามสิบเมตรเช่นกันนะครับ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ถนนหน้าที่เนี่ยรถสวนกันได้สบายๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยต้นไม้ส่วนใหญ่เนี่ย นี่ครับที่ขึ้นเนี่ย เป็นต้นยางนาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ต้นยางทั้งนั้นนะครับ ก็คือบ่งบอกได้เลยว่าสภาพดินที่เนี่ยดีมากนะครับ เพราะว่าไม้ป่าก็ขึ้นกันยากแล้วนะครับ สมัยนี้เนี่ย ถ้าดินไม่ดีจริงเนี่ย อันนี้เขาขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ แปลงละหนึ่งไร่นะครับ แปลงละหนึ่งไร่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ ใกล้ตลาดเพียงแค่ สามถึงสี่ กิโลนะครับ หรือว่าจะเป็นสถานที่ทำงานนะครับ ก็มีนิคมเครือสหพัฒน์ครับ เป็นนิคมที่ผลิตพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าชุดชั้นในนะครับ รองเท้านะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ไม่มีมลพิษนะครับ นี่ครับสภาพ ด้านหลังจะเห็นวิวเขานะครับ แต่ว่าเนี่ยฮะเขาไม่ใหญ่มากนะครับ เขาเล็กๆ นี่ครับ มีเพื่อนบ้านนะ ไฟฟ้าน้ำประปาใกล้ๆที่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับผมเบียร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ จนจบคลิปครับ ขอบคุณครับ